สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดชาวบ้านกกอกเปิดใจหลังยูทูบเบอร์เข้ามาปักหลักในหมู่บ้านเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคมเพจไทยรัฐนิวส์ได้โพสต์ข้อความระบุว่าสุดอัดอั้นชาวบ้านกกอกเปิดใจหลังถูกยูทูบเบอร์คุกคามชีวิตส่วนตัวความคืบหน้าล่าสุดคดีของน้องชมพู่วันนี้ทีมข่าวได้ไปสอบถามชาวบ้านกกอกเกี่ยวกับเรื่องยูทูบเบอร์ที่เข้ามาอยู่ในหมู่บ้านกกอกโดยชาวบ้านบอกว่าการที่มียูทูบเบอร์เข้ามาในหมู่บ้านนั้นทำให้หมู่บ้านมีความวุ่นวายและถูกคุกคามเพราะเหล่ายูทูบเบอร์ได้เข้ามายุ่งเกี่ยวกับชีวิตของชาวบ้านจนไม่มีความเป็นส่วนตัวทั้งการเอากล้องมือถือมาถ่ายวิถีการใช้ชีวิตของชาวบ้านโดยที่ชาวบ้านไม่ได้อนุญาตให้ถ่ายแล้วเอาไปเผยแพร่หรือแม้แต่บางครั้งมาขอสัมภาษณ์ชาวบ้านซึ่งชาวบ้านก็พูดความจริงเกี่ยวกับเรื่องเงินสร้างวัดแล้วชาวบ้านที่ให้สัมภาษณ์กลับถูกแฟนคลับคนดังด่าทอชาวบ้านจึงอยากให้ยูทูบเบอร์ออกไปจากหมู่บ้านหมู่บ้านจะได้กลับมาสงบและชาวบ้านจะได้กลับมาใช้ชีวิตปกติเหมือนแต่ก่อนขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณค่ะ